รับซื้อเหรียญเงินด่วนจ่ายสดทันที 34,000 บาท เหรียญแลกทองคำแท้มีอยู่จริง ใครมีเอามาขายผมได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเศษเหรียญพวกนี้ครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเศษเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีเศษเหรียญแบบนี้สังเกตดีๆครับเหรียญชุดนี้ฟังให้ดีรับเงินถึง 34,000 บาทครับมาพร้อมกับจดหมายฉบับนี้ครับมาพร้อมกับจดหมายฉบับนี้ครับใครที่มีเศษเหรียญพวกนี้อยู่ที่บ้านครับลองสังเกตดูดีๆเศษเหรียญพวกนี้แลกทองคำแท้ได้ชุดนี้ทั้งชุดขายได้ 34,000 บาทครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับพี่ธินกรสวัสดีครับพี่อนงวันครับ FC จากสาทรพี่ธินกรขอบพระคุณครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะสวัสดีพี่จอหลายใจครับสวัสดีพี่ ภาษามุตอ่านไม่ออกครับสวัสดีพี่อดิศรครับสวัสดีพี่ธีรยุทธ์ฮะสวัสดีทุกท่านครับใครก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเศษเหรียญแบบนี้ครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเศษเหรียญพวกนี้นี่พี่ๆจ๋าเพียงแค่เพื่อนๆสังเกตครับเพียงแค่เพื่อนๆสังเกตเพื่อนๆก็จะรับเงินแล้วนะเหรียญชุดนี้นะครับมีพี่ท่านหนึ่งส่งไปรษณีย์มาขายนะรับเงินครับฟังให้ดีนะครับ รับเงิน 34,000 บาทแลกทองคำแท้ได้บาทกว่าพี่จ๋าเกือบบาทสลึงมันเป็นเงินที่เยอะมากๆเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆฝึกสังเกตเหรียญชุดนี้พี่เขาเขียนมาบอกว่าอยู่ในเล่มนานมากแล้วโดยที่เขาไม่รู้คุณค่าคิดว่ามันเป็นเหรียญที่ ผิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแล้วไม่มีราคาใครที่มีเหรียญพวกนี้อยู่ที่บ้านนะครับมีแล้วอยากจะขายนะ add ไลน์ ID มาได้ครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเพราะตอนนี้นะฮะไลน์ที่พี่ๆให้ผมมาเนี่ยมันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคาหากของของเพื่อนๆมีราคา ผมจะตอบกลับทันทีครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเพราะตอนนี้ไลน์แม่งโคตรเยอะเลยมาพี่จ๋ามาลุยกันเลยครับสวัสดีพี่ชาลิฟสวัสดีพี่อ้อมสวัสดีพี่ไอครับสวัสดีพี่โลดเต่าปูสวัสดีพี่บัวหอมสวัสดีพี่พากอสวัสดีพี่ๆทุกท่านพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วกราบงามๆกราบงามๆกดไลค์ให้น้องคนละ2ทีได้ไหมกดไลค์ให้น้องคนละ2ทีได้ไหมหากไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปกดแชร์ให้น้องอีกหนึ่งครั้งครับเพราะช่วงนี้พี่จ๋าโดนปิดกั้นโดนปิดกั้นนี่กราบงามๆครับกราบงามๆไลค์รัวๆแบบนี้พี่ไลค์รัวๆแบบนี้กราบงามๆจากใจจริงครับไลค์เนี่ยเอาไปแลกเงินไม่ได้ฟังให้ดีนะครับไลค์ผมเอาไปแลกเงินไม่ได้แต่มันได้ตรงกำลังใจครับจะได้มีแรงมา จัดรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับเพื่อนๆนะครับ EP นี้ก็เกือบ EP 400 แล้วนะมันเยอะมากๆมันยาวนานมากๆนะครับจัดรายการมาจะ2ปีแล้วนะครับก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆกราบงามๆครับกราบงามๆพี่ๆทุกท่านครับมาใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ามาครับพี่สมหวังบอกว่า เดี๋ยวหาเงินมาลุยวันพฤหัสก่อนจัดไปจัดไปจ้ามาครับสวัสดีพี่ไพยนต์จากสระบุรีครับสวัสดีพี่อายสวัสดีทุกท่านเลยมาพี่จ๋าอย่าลืมครับบ้านใดครับมีแบบนี้ครับเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามไม่ว่าจะเป็นถ้วยเป็นเบญจรงค์นะครับเป็นชามฝาแบบนี้อ่ะให้พี่ๆดูเป็นชามฝาแบบนี้เป็นกระปุกแบบนี้ครับบอกเพื่อนๆเลยนะผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับมีราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับสำหรับเครื่องกระเบื้องนะฮะเครื่องกระเบื้องพวกนี้กาน้ำชาครับ กาน้ำชาแบบนี้เหมือนกันครับมีราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านดูให้ดีดูให้ดีใครมีของพวกนี้นำมาขายผมได้ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคากาน้ำชาเงินหมื่นสมบูรณ์ใบละ 10,000 บาทใครมีเอามาขายผมได้สมบูรณ์แบบนี้นะครับใบละ 10,000 บาท add ไลน์ ID มาได้นะจ๊ะ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับนี่เพื่อนๆพี่ๆจ๋าฝ่ายหนึ่งเรื่องครับนี่คือขันครับนี่คือกระเป๋าบ้านใดครับมีเครื่องเงินแบบนี้ครับมีเครื่องเงินมีขันเงินแบบนี้มีกระเป๋าเงินบอกเพื่อนๆเลยนะผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนฟังให้ดีครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนใครมีของพวกนี้เอามาแลกเงินสดได้เลยเอามาแลกเงินสดได้เลยครับมาครับมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะขอฝากอีกหนึ่งที่นะครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์นะครับเป็นโฮมสเตย์แบบบ้านๆโอบล้อมด้วยธรรมชาตินะหาที่พักนะครับระดับ3ดาวถึง5ดาวอาหารอร่อยผมรับประกันโดยผมเลยนะครับนี่ใครที่ไปแล้วบอกว่ามาจากแฟนเพจแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ลดไปเลย 10-20% ทุกรายการทันทีครับเดี๋ยวขอฝากผู้สนับสนุนรายการสักครู่ครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร 061 505 9222 ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ
มาจ้ามาจ้าฝากไว้อีกหนึ่งที่นะครับ อย่าลืมนะที่พักสวยอาหารอร่อยราคาประหยัด ห่างจากกรุงเทพไม่ถึง 100 กิโลนะครับ เดินทางสะดวกปลอดภัยนะครับมา สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพี่ๆจ๋าบ้านใดครับ มีพระเครื่องพระบูชาครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ฮะ ผมยินดีรับเช่าครับ ให้ราคายุติธรรมแน่นอนใครมีพระเครื่องนะครับลอง add ไลน์ ID แล้วลองติดต่อมาได้ลอง add ไลน์ ID แล้วลองติดต่อมาได้ครับเผื่อพระของเพื่อนๆเนี่ยจะมีราคามากกว่าที่ท่านคิดครับไปครับไปครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเนอะมาครับเหรียญแรกครับนี่คือเหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่9ครับนี่คือเหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่9เป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีเหรียญทองคำแบบนี้ผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนฟังให้ดีครับ ผมยินดีรับซื้อเหรียญพวกนี้ให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนใครมีเหรียญทองคำนะครับพระทองคำนะครับนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณอันนี้เป็นพระพิฆเนศครับอันนี้เป็นพระพิฆเนศเลี่ยมเพชรนี่แบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะใครมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะพระพิฆเนศนะครับถือว่าเป็นเชื่อเรื่องในโชคลาภนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะโอมศรีคเนศายานมหานะครับเขาบอกว่าท่านใดบูชาพระพิฆเนศท่านใดเห็นพระพิฆเนศแล้วจะมีโชคมีลาภครับนี่คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะใครมีแบบนี้นะครับนำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้ผมยินดีรับเช่าเลยยินดีรับเช่าเลยองค์หนึ่งหลายหมื่นบาทนะครับองค์หนึ่งหลายหมื่นบาทนะใครมีแบบนี้นำมาแบ่งผมได้สวัสดีพี่ดาวรุ่งครับ FC จากลำพูนนะฮะสวัสดี FC ทุกพื้นที่ครับพี่จ๋ากดไลค์ให้น้องหน่อยกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยครับขอบพระคุณครับอันดับต่อไปครับมีอะไรไหมเพื่อนๆดูนี่คือเหรียญเงินพระมหาชนกครับนี่คือเหรียญเงินพระมหาชนกพิมพ์ใหญ่เป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าในสมัยก่อนเหรียญยังอยู่ประมาณ 30,000 แต่ตอนนี้เหลือเหรียญหนึ่งไม่ถึงหมื่นนะครับเหลือราคาลดลงมาเหรียญหนึ่งไม่ถึงหมื่นนะนี่คือเหรียญพระมหาชนกพิมพ์ใหญ่ให้ดูกันเร็วๆนะครับให้ดูกันเร็วๆแบบนี้ผมก็รับซื้อแบบนี้ผมก็รับซื้อครับใครมีนะครับ add ไลน์มาได้ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคานี่อันนี้เป็นพระของหลวงพ่อโสธรครับจะไปเร็วนะอันนี้เป็นพระของหลวงพ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจครับเนื้อเงิน3กษัตริย์แบบนี้เลี่ยมทองแบบนี้ยินดีรับซื้อนะรับซื้อแบบที่เลี่ยมแล้วก็ไม่เลี่ยมนะครับพระเปลือยๆผมก็รับเช่าพระเปลือยๆผมก็รับเช่าครับแต่ถ้าเกิดเลี่ยมทองแบบนี้อย่าไปแกะทองให้นำมาทั้งทองแบบนี้ครับผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะเช่ามาเยอะแยะมากมายเลยเช่ามาเยอะแยะมากมายเลยครับใครมีพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะแบ่งเนี่ย add ไลน์มาได้นะ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับมารับเงินล้านมารับเงินแสนกลับบ้านไปได้เลยครับใครมีพระเครื่องนะครับพระบูชานำมาแบ่งได้ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาติยานเพื่อนๆพี่ๆดูนะรับเช่าพระเครื่องครับ นี่ที่ทุกท่านเห็นนี่อันนี้เป็นเต่าหลวงพ่อหลิวครับเต่าหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนี่แบบนี้ผมรับเช่าใครมีพระเครื่องแบบนี้นำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้มารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยนะครับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะใครมีพระเครื่องนะครับมาได้เลยนี่อันนี้เป็นพระสมเด็จครับอันนี้เป็นพระสมเด็จครับนี่สมเด็จแท้ๆนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังครับครบรอบ100 ปีแท้ๆเลยจ้าแบบนี้ใครมีแบบนี้นำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้กล่องสวยกล่องครบนะครับนี่ครับพิมพ์นิยมองค์หนึ่งหลักหมื่นนะกล่องสวยกล่องครบพิมพ์นิยมองค์หนึ่งหลักหมื่นนะครับใครมีพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชานำพระเครื่องของท่านเดินทางมาได้ครับนำพระเครื่องของท่านเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับสมเด็จแบบนี้มีราคาสมเด็จแบบนี้มีราคาครับใครมีนำมาแบ่งผมได้เลยนะนำมาแบ่งผมได้เลยนะพระเก่าพระใหม่พระกล่องเรารับหมดเลยพระเก่าพระใหม่พระกล่องเรารับหมดเลยนี่อันนี้เป็นเบี้ยแก้ครับอันนี้เป็นเบี้ยแก้นี่สายนครปฐมอันนี้น่าจะเป็นปู่เพิ่มนะอันนี้น่าจะเป็นปู่เพิ่มนะครับใครมีแบบนี้นำมาขายผมได้ใครมีแบบนี้นำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้ครับรับเช่าหลักหมื่นหลักแสนครับรับเช่าหลักหมื่นหลักแสนอันนี้เป็นของหลวงพ่อโสธรครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อโสธร8 ริ้วรับเช่าหลวงพ่อโสธรเกือบทุกรุ่นฟังให้ดีครับรับเช่าหลวงพ่อโสธรเกือบทุกรุ่นใครมีแบบนี้นำมาขายผมได้ใครมีพระเครื่องแบบนี้นะครับนำมาขายผมได้นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะรับเช่าพระเครื่องเนี่ยเกือบทุกหลวงพ่อเลยใครมีพระเครื่องนะครับลองส่งไลน์มาประเมินราคานะลอง add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคานี่เพื่อนๆพี่ๆดูใครมีแบบนี้เอามาแลกเงินสดได้เลยนำมาแลกเงินสดมารับเงินสดกลับบ้านได้เลยครับนี่พระเครื่องนะครับรับเช่าเกือบทุกหลวงพ่อรับเช่าพระเครื่องเกือบทุกหลวงพ่ออันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหรือวัดโคกยายหอมแบบนี้ก็รับเช่านะครับหลักพันนะแบบนี้เหรียญหนึ่งหลายๆพันนะครับใครมีนะครับพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะขายเดินทางมาได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายสะดวกปลอดภัยจ้ามาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วรายงานตัวกันหน่อยใครเข้ามาแล้วรายงานตัวกันหน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมามีต้องแต่งตัวดีๆมีเครื่องประดับเยอะๆคืออะไรพี่กุมารดำองค์ชายเก้าต้องแต่งตัวดีๆแต่งตัวดีๆใส่เครื่องประดับเยอะๆมันลิเกแล้วมั้งพี่มันลิเกแล้วมั้งมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่ให้ดูอีกหนึ่งให้ดูอีกหนึ่งองค์อันนี้เพิ่งเช่ามาเมื่อวานอันนี้เพิ่งเช่ามาเมื่อวานนี่คือพระเนื้อผงของคุณแม่บุญเรือนครับฟังให้ดีนะครับคุณแม่บุญเรือนวัดอาวุธแบบนี้ผมยินดีรับเช่าใครมีพระเครื่องแบบนี้นะครับบอกเพื่อนๆเลยนะผมยินดีรับเช่าครับแบบนี้เห็นแบบนี้องค์ละเป็นหมื่นนะเห็นแบบอย่างนี้นะครับนี่เห็นเป็นพระเนื้อผงแบบนี้ดูเหมือนไม่มีราคาแบบนี้ผมรับเช่าองค์หนึ่งเป็นหมื่นครับรับเช่าองค์หนึ่งเป็นหมื่นใครมีแบบนี้นะครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอมีพระเครื่องพระบูชานะฮะผมยินดีรับเช่าผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนมาแลกเงินสดมารับเงินสดกันกลับบ้านไม่ได้เลยครับมาครับขอบพระคุณครับอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญ1 บาทครับ นี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่9เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะมากๆแต่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะที่นี้ครับ แต่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะที่นี้ไม่เคยสังเกตฟังให้ดีครับไม่เคยสังเกตว่าเฮ้ยมันมีไอเหรียญบาทที่มันเป็นแบบนี้อยู่ด้วยนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะเหรียญบาทแบบนี้อันละหมื่นเหรียญ1บาทรัชกาลที่9แบบนี้แลกเงิน10,000สวัสดีพี่สอนชัยครับสวัสดีพี่ประภัยฮะสวัสดีพี่สำเริงครับสวัสดีพี่ดั่งดวงฤทัยสวัสดี FC ทุกท่านเลยครับมา ส่งรูปพระไปหลายครั้งแล้วเงียบไหนบอกว่ารับเช่าหมดฟังให้ดีนะ รับเช่าเฉพาะที่สนใจครับฟังให้ดีนะครับรับเช่าเฉพาะที่ผมสนใจส่งไลน์มาแล้วเปิดอ่านแล้วไม่ได้ตอบแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคาครับแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคาสวัสดีพี่ตีครับสวัสดีทุกท่านมานี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ครับเป็นเหรียญที่แปลกๆเป็นเหรียญแบบแปลกๆใครมีแบบนี้เอามาขายได้อันละหมื่นใครมีแบบนี้ครับนำมาแบ่งขายให้ผมได้1เหรียญ10,000 บาท1เหรียญเอามาแลกเงินได้เลยครับ10,000 บาทแต่ต้องเป็นแบบนี้นี่คือเหรียญ1บาทรัชกาลที่9แบบแปลกๆแบบแปลกๆคือยังไงเพื่อนๆพี่ๆดู แถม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 เห็นไหมหน้าและหลังเหมือนกันอ่ะเพื่อนๆดูนะอันนี้เป็นฝั่งพระเศียรนะครับอันนี้เป็นฝั่งพระเศียรนะหน้ากับหลังเหมือนกันแบบนี้นะครับอันนี้เป็นฝั่งก้อย <coughs> เพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีนะอันนี้เป็นฝั่งก้อยครับนี่หน้าและหลัง ค่อยๆดูครับค่อยๆดูหน้าและหลังเหมือนกันอันละหมื่นใครมีแบบนี้นะครับนำมาแบ่งขายให้ผมได้นำมาแบ่งให้ผมขายให้ผมได้ครับผมยินดีรับซื้อ1เหรียญ10,000 บาทสวัสดีพี่จารุพัฒน์สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยครับ ทักทายกันหน่อยจ้ามาครับมาครับมา นี่เหรียญบาทอันละหมื่นพี่คมสวัสดีพี่คมแมวครับเหรียญบาทแบบนี้อันละ10,000แต่ต้องเป็นแบบนี้คือ ก้อยสองด้านครับ แล้วก็อันนี้ก็คือหัวทั้งสองด้านนี่แบบนี้เอามาขายได้1เหรียญยินดีจ่ายเงินสดเลย10,000 บาทครับยินดีจ่ายเงินสดเลย10,000 บาทมาครับแต่ต้องเป็นแบบหัวหัวเท่านั้นนะครับใครที่มีเหรียญ1บาทแบบนี้มีอยู่ในเล่มมีอยู่ในกระเป๋าเคยมีเคยเห็นเคยใช้หยิบขึ้นมาดูครับก่อนที่ทุกท่านจะหยิบใช้เพราะเหรียญแบบนี้นะมันแปรเปลี่ยนมากกว่าราคาหน้าเหรียญถึง10,000 เท่ามากกว่าราคาหน้าเหรียญถึง10,000 เท่าครับใครมีของพวกนี้นำมาแบ่งขายได้เลยใครมีของพวกนี้นำมาแบ่งขายผมได้เลยครับนี่คู่นี้20,000คู่นี้20,000จากราคา2บาทแลกเงิน20,000ครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับว่าเหรียญ1บาทรุ่นนี้มีราคาต้องเป็นแบบหัวหัวรบกวนพิมพ์คำว่าหัวหัวก้อยๆแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับรบกวนพิมพ์คำว่าหัวหัวก้อยๆกดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านนะฮะใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับไม่ <coughs> จะบอกว่าไงอ่ะไม่มีไม่เป็นไรครับแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าท่านเจอเนี่ยท่านอาจจะได้ไม่ผิดพลาดไงท่านจะได้ไม่ผิดพลาดครับมาสวัสดีทุกท่านครับ มาจ้ามาจ้าไลค์รัวๆกลับงามๆเลยจ้าไลค์รัวๆครับมาครับอันดับนี่มีหลายเหรียญนะลืมบอกไปมีหลายเหรียญนะครับนี่หยิบขึ้นมานี่ก็ก้อยทั้งสองด้านแบบนี้ก็อันละหมื่นนะแบบนี้ก็อันละหมื่นนะครับดูให้ดีดูให้ดีขอบพระคุณพี่เหมยครับขอบพระคุณครับมาครับอันดับต่อไปครับ มาจ้ามาจ้าเรามาพบเจอกันชุดนี้ดีกว่านี่คือชุดเหรียญที่พี่เขาส่งมาขายครับฟังให้ดีครับส่วนพี่ท่านหนึ่งได้ส่งเหรียญมาขายมาพร้อมกับจดหมายน้อยฉบับนี้ครับเดี๋ยวผมจะอ่านจดหมายให้ฟังพี่ๆฟังให้ดีนะเหรียญเนี่ยที่ผมต้องเอามาทำคลิปเพราะแบบนี้เพราะว่าอะไรพี่มีคนเนี่ยมี FC ที่ติดตามคลิปแบบนี้อยู่แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยฉันลองไปค้นดูในบ้านลองไปค้นดูตามโต๊ะตามตู้เนี่ยมันมีเหรียญแบบนี้อยู่แต่ไม่รู้ว่ามันจะขายคุณแบงค์ได้จริงหรือเปล่าถ่ายรูปส่งมาครับถ่ายรูปส่งมา add ไลน์ ID ตรงนี้แล้วส่งรูปมาประเมินราคาครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับใครพิมพ์หัวหัวก้อยๆมาขอให้รวยใครพิมพ์หัวหัวก้อยๆมากราบงามๆขอให้รวยทุกท่านครับมา เรียนคุณแบงค์ที่นับถือครับผมนายนิวัฒน์ครับขออนุญาตไม่อ่านนามสกุลนะได้รื้อและค้นเจอเหรียญตามที่คุณแบงค์ลงประกาศรับซื้อใน YouTube และผมได้ส่งไลน์มาตีราคากับคุณแบงค์ เหรียญชุดนี้เป็นราคา 34,000 บาทผมได้รวบรวมเหรียญทั้งหมดและได้ส่งไปรษณีย์ได้ส่งเคอรี่มาให้คุณแบงค์ขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งหวังว่าเหรียญที่ตกลงราคากับคุณแบงค์จะได้เงินจริงชื่อไลน์ครับนี่ตามนี้แล้วก็นี่ชื่อผู้ส่งแล้วก็เบอร์โทรนี่แล้วก็ชื่อเลขที่บัญชีแบบนี้ครับพอแล้วส่งแบบนี้มาพอแล้วพี่เขาบอกว่าเหรียญชุดที่พี่เขาหาเจอเนี่ยเป็นเหรียญที่ตกอยู่เป็นเหรียญที่ตกอยู่ตาม จะบอกว่าไงอยู่ในกระป๋องของที่บ้านอ่ะเพราะที่บ้านเขาพี่เขาเป็นร้านขายของชำไงของเงินแบบเนี้ยมันก็จะอยู่ตามเศษๆพี่เขาเห็นบิดบิดเบี้ยวๆคุณพ่อพี่เขาบอกว่ามันน่าจะใช้ไม่ได้พ่อพี่เขาก็หยอดไว้หยอดไว้หยอดไว้เรื่อยๆและการเวลามันผ่านไปครับทำให้เหรียญชุดนี้เนี่ยมีราคาเหรียญชุดนี้แลกทองคำแท้ได้บาทกว่าฟังให้ดีครับเหรียญชุดนี้แลกทองคำแท้ได้บาทกว่าใครมีเหรียญพวกนี้นะมีแล้วอยากจะขายนะครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์มาได้เลย add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคามารับเงินสดได้เลยจ้ามาครับมาครับไปครับไปครับมาลุยกันเลยจ้าลุยกันเลยครับลุยกันเลยครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีคุณเคพระเครื่องพี่ชายนะครับสวัสดีพี่เคนะครับนี่พี่ชายผมอีกหนึ่งท่านนะครับคุณเคพระเครื่องหงสกุลนะครับมาอันดับแรกเลยอันแรกเลยเรามาดูนี่ดีกว่า นี่คือเหรียญ10สตางค์ครับนี่คือเหรียญ10สตางค์ครับที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่9เพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีนะใครมีเหรียญ10สตางค์แบบนี้แล้วเป็นแบบนี้สภาพสวยเอามาขายผมได้อันละหมื่นสภาพสวย เอามาขายผมได้เหรียญละ 10,000 บาทนี่คือเหรียญ10สตางค์ปีพ.ศ. 2500 ครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นจำนวนเยอะมากๆแต่จะมีบางเหรียญฟังให้ดีครับแต่จะมีบางเหรียญที่มันขายได้ฟังให้ดีนะ2เหรียญนี้ซ้ายขวาไม่เหมือนกันดูให้ดีครับ2เหรียญนี้ซ้ายขวาไม่เหมือนกันเนื้อเดียวกันฟังให้ดีครับเนื้อเดียวกันแต่มีลักษณะไม่เหมือนกันฟังให้ดีนี่คือเหรียญ10ตังค์ปีพ.ศ. 2500 ครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะเหรียญ10ตังค์ปีพ.ศ. 2500 ปีเดียวกันเลขเดียวกันแต่ลักษณะไม่เหมือนกันซ้ายมืออันละ5บาทขวามือสวยๆอันละหมื่นครับขวามือสวยๆเอามาขายผมได้1เหรียญ 10,000 บาทนี่คือเหรียญ10สตางค์ทองแดง1ใน10อันดับตัวติดเหรียญหายากที่สุดของในรัชกาลที่9ครับนี่คือเหรียญ10สตางค์ทองแดงครับดูนะนี่ถ้าเป็นปี 2500 ดูที่เลขตัวเลข1ครับถ้าเลข1ของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นเลข1แบบนี้ครับ เป็นเลข1แบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญ10สตางค์ปี 2500 เลข1หางยาวฟังให้ดีนะครับเลข1หางยาว1หางยาวกับ1หางสั้นดูยังไงนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่ดูที่เลข1ตรงนี้ครับดูที่เลข1ตรงนี้2เหรียญนี้มันคนละบล็อกอันนี้อันละหมื่นอันนี้อันละเท่าไหร่อันนี้อันละ5บาทเพื่อนๆพี่ๆจ๋านี่10,000นี่5บาทดูที่ตรงนี้ครับต่างกันที่เลขนี่เลข1กับเลข1แค่นี้เองรับเงินหมื่นแล้วรับเงินหมื่นแล้วจาก capture ครับพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับว่าเหรียญ10สตางค์รุ่นนี้มีราคาต้องเป็นเลข1หางยาวรบกวนพิมพ์เลข1แล้วกดหัวใจรัวๆมาพิมพ์เลข1แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับชี้ให้ดูแบบนี้ capture ไว้ครับ ชี้เลข1กดเลข1พิมพ์หัวใจรัวๆมาครับเราจะได้เดินทางไปพร้อมๆกันสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีพี่ๆ600กว่าท่านครับ500กว่าท่านเกือบ600ท่านครับพิมพ์เลข1มาพิมพ์เลข1มานี่แบบนี้ขายได้ขวามืออันละหมื่นซ้ายมืออันละ5บาทขอบพระคุณพี่มิตรครับขอบพระคุณพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปเพื่อนๆพี่ๆจ๋ามาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่คือเหรียญ50ตังค์ครับนี่คือเหรียญ50สตังค์รัชกาลที่9เป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีเหรียญแบบนี้ผมรับซื้ออันละหมื่นใครมีเหรียญแบบนี้เอามาขายผมได้50ตังค์แลก 10,000 ครับฟังให้ดีนะครับนี่คือเหรียญ50ตังค์รัชกาลที่9เป็นเหรียญที่หายากเป็นเหรียญตัวติดและเป็นเหรียญหายากที่สุดในบรรดาเหรียญ50ตังค์ครับนะเพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีดูที่ตรงนี้ที่เดียวครับดูที่ปีครับ หยิบขึ้นมาแล้วของทุกท่านเป็นปีตามนี้คือปีพ.ศ. 2530 ฟังให้ดีครับปีพ.ศ. 2530 ใครมีเหรียญ50ตังค์แล้วเป็นปีตามนี้สภาพสวยแบบนี้เอามาขายได้1เหรียญ 10,000 1เหรียญ รับซื้อ 10,000 บาทครับดูนะจำนะครับดูให้เป็นปีนี้ปีเดียวเท่านั้นนะครับปีอื่นไม่มีราคานะต้องเป็นปี 2530 เท่านั้นปีอื่นยังไม่มีราคานะครับพี่จ๋า capture ครับไปเร็วนะ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกด30แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ50ตังค์อันละหมื่น50ตังค์แรกอันละหมื่นครับมาจ้ามาจ้าใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้ใครมีแบบนี้นำมาขายผมได้เลยพิมพ์เลข30แล้วกดไลค์รัวๆมาครับ พี่จ๋าพี่ๆทั้ง400กว่าท่านครับช่วยกันขยับนิ้วหน่อยได้ไหมอ่ะช่วยกันขยับนิ้วกดไลค์รัวๆเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยได้ไหมมาครับมาครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับใครกดไลค์กดแชร์ขยับนิ้วกดไลค์รัวๆเนี่ยขอให้ทุกท่านพบเจอเหรียญแบบนี้และเอามาขายผมได้มารับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันครับมารับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันมาไปครับอันดับต่อไปครับมีอะไรไหมเพื่อนๆดูนี่เหรียญชุดนี้เหรียญชุดนี้เป็นเหรียญที่จะเหมือนกับเหรียญธรรมดาครับแต่เหรียญชุดนี้มีลักษณะการปั๊มบิ่นปั๊มเบี้ยวเพื่อนๆพี่ๆดูนะเหรียญชุดนี้มีลักษณะการปั๊มผิดพลาดปั๊มผิดพลาดคือยังไงนี่เพื่อนๆพี่ๆดูปั๊มเบี้ยวแบบนี้ขายได้ปั๊มเบี้ยวแบบนี้ก็ขายได้เพื่อนๆพี่ๆดูสภาพแบบนี้ยังขายได้เลยสภาพดำๆปีๆแบบนี้ยังขายได้เลยสวยๆแบบนี้ก็ขายได้รับซื้อเหรียญแบบนี้ทุกสภาพฟังให้ดีนะครับเหรียญแบบนี้ผมยินดีรับซื้อทุกสภาพไม่ว่าจะเป็นปั๊มบิ่นปั๊มเคลื่อนอะไรพวกนี้มีราคามากกว่าที่ท่านคิดแน่นอนครับมีราคามากกว่าที่ท่านคิดแน่นอนใครที่ดูอยู่ตรงนี้ฟังให้ดีครับใครที่ดูอยู่ตรงนี้มีเหรียญพวกนี้แล้วอยากจะขาย add ไลน์มาครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะเหรียญปั๊มบิ่นปั๊มเคลื่อนแบบนี้อันนึงเป็นพันนะครับเหรียญหนึ่ง500พันหนึ่ง2,000นะแล้วแต่สภาพแล้วแต่ลักษณะการปั๊มผิดนะครับใครมีของพวกนี้มีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID มาได้เลยจ้ามาครับมาครับอันดับสุดท้ายครับอันดับสุดท้ายพี่เขาได้ส่งเหรียญนี้มาเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาทครบรอบ100 ปีธนาคารไทยพาณิชย์พี่เขาส่งมาแบบนี้เลยพี่เขาส่งมาแบบนี้เลยคือ1ถุง100เหรียญฟังให้ดีนะครับนี่คือเหรียญ10 บาทตัวติดที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีเหรียญ10 บาทแล้วเป็นแบบวาระนี้อย่านำไปใช้โดยเด็ดขาดฟังให้ดีครับอย่านำไปใช้โดยเด็ดขาดเพราะเหรียญ10 บาทวาระนี้มีมูลค่าเป็นถุงผมรับซื้อ 12,000 13,000ครับแต่ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยรับซื้อ100ถึง130 บาทใครมีเหรียญพวกนี้นะครับมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์มาได้อย่านำเหรียญพวกนี้ไปใช้ฟังให้ดีครับอย่านำเหรียญพวกนี้ไปใช้เพราะท่านจะใช้ได้แค่10 บาทแต่ถ้านำมาขายผมเก่าๆแบบนี้อันละ100อ่ะเก่าๆแบบนี้กลับงามๆครับไลท์ทุกไลท์เนี่ยกลับงามๆเลยพี่จ๋ากลับงามๆจริงๆนะครับนี่ไลท์แบบนี้ครับกลับงามๆเลยมันแลกตังค์ไม่ได้แลกข้าวกินไม่ได้แต่ได้ตรงกำลังใจครับฟังให้ดีนะใครมีเหรียญ10 บาทแบบนี้อย่านำไปใช้เก่าๆแบบนี้เอามาขายผมได้อันละ100เก่าๆแบบนี้หยิบมาขายผมได้เหรียญละ100 บาทครับใครมีของพวกนี้มีแล้วอยากจะขาย add ไลน์มาได้นะจ๊ะ เป็นไงครับเพื่อนๆกับเศษเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆว่าแค่เศษเหรียญแบบนี้รับเงินนะครับถึง 34,000 บาท ใครมีนะครับ add ไลน์ ID นะแล้วส่งรูปมาประเมินราคา ท่านใดที่อยู่ตามต่างจังหวัดแบบพี่ด้านนี้นะครับ ส่งไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งทุกชนิดเนี่ยส่งมาแล้วรับเงินเหมือนกับท่านเดินทางมาหาผมเองถึงที่ร้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชา มีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมา มีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบขออภัยครับ กราบขออภัยมาณที่นี้เด้อขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเพราะตอนนี้นะครับไลน์ที่ทุกท่านส่งมาหาผมเนี่ยมันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับ วันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้ง 500 กว่าท่านไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร 061 505 9222 ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ